สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ทรัพย์งอกสินเงย คนสี่ราศีนี้ เงินผุด ทองก็โผล่ คลิปนี้นะคะมาว่ากันด้วยเรื่องราวของคนสี่ราศีที่ช่วงนี้มีเกณฑ์เลื่อนขั้นได้รับเงินแสนเงินล้านกันไปเลยทีเดียวค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามกันเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆนะคะ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับคนสี่ราศีที่มีเกณฑ์ว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนสถานะรับเงินแสนเงินล้านในช่วงนี้ราศีแรกเลยก็คือท่านที่เกิดในราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม ราศีที่สองคือท่านที่เกิดในราศีสิงห์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายน ราศีที่สามคือท่านที่เกิดในราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม และส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีพฤษภ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนค่ะ โดยคนทั้งสี่ราศีนี้มีเกณฑ์เสี่ยงโชครับเงินแสนเงินล้าน ปังมากๆ โดยเฉพาะปลายปีอย่างนี้นะคะ คนทั้งสี่ราศีนี้สิ้นปี หกหก เตรียมตัวยิ้มรับทรัพย์กันได้เลยค่ะ เตรียมเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การงานเรียกได้ว่าปังมากๆเลยนะคะ แถมการเงินก็ตามมาด้วย มีเกณฑ์ได้รับเงินโบนัส ยังค่ะ ยังไม่พอนะคะ ดวงเสี่ยงโชคก็ยังเข้ามาสำทับอีก มีเกณฑ์ได้เงินจากการเสี่ยงโชคเข้าไปอีกค่ะ เตรียมตัวรับความโชคดีของจริง ดวงดีสุดๆ ก็ต้องขอปรบมือแสดงความยินดีให้กับท่านทั้งสี่ราศีนี้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่างานรุ่งมากๆ จะโดดเด่นมีชื่อเสียง รายได้ดี เงินก็ดี มีทรัพย์สินงอกเงยขึ้นมา จะต้องเหนื่อยนะคะ แต่ว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอน มีโอกาสที่เพื่อนจะมาชวนลงทุนแล้วสำเร็จเป็นไปได้ด้วยดี เป็นช่วงจังหวะที่จะมีความสำเร็จและสร้างหลักทรัพย์ได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนสี่ราศีที่ช่วงนี้มีเกณฑ์ทรัพย์งอกสินเงยเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ